เอาละครับคุณผู้ชมครับผมอย่างที่บอกครับวันนี้เรามีพรีเมียร์เพลงใหม่กันสามเพลงเลยทีเดียวครับผ่านไปสองเพลงเรียบร้อยแล้วและนี่คือเพลงที่สามเพลงสุดท้ายครับถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้จากพี่โอ๊คสมิธนั่นเองครับตอนนี้อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยไปคุยกับพี่โอ๊คกันเลยดีกว่าสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่โอ๊คนี่มารายการเราสองรอบแล้ว
ฮะ ครับ
ปล่อยซิงเกิลร้องสด
ครับ
อืม
ครับ
วันนี้ว่ากันเรื่องของ เอ็ม วีพรีเมียร์ครั้งแรกก่อนใครในจักรวาล
ครับผม
ที่แรกที่
กันเลยดีกว่า
ถูกต้อง
นี่เลยครับ
อืม
ต้องบอกว่าวันนี้นี่คือแต่งตัวมาเต็มสุดๆเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้ชุดธรรมดาธรรมดาอยู่บ้านนะครับ
จริงเหรอฮะนี่ปกติแต่งอยู่บ้านอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ครับแต่ออกมาทำงานใส่ชุดนอนนะ <laughs> ไม่ใช่
โอ้ คือจากบุคลิกของพี่โอ๊คแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยทำผมโตโต้และขุยนี่เหมือนคนล้างมุ้งลวดที่บ้านพี่กันเลยทีเดียว
ครับ ครับ ฮะ ครับ คนล้างมุ้งลวดเลยอะพี่
ดูเป็นคนใช้กันเลย
นั่นเลยเหรอ
อ่ะวันนี้พี่
เดียว
ครับ
โอ๊คมาเนี่ยเพราะว่าจะ premiere เอ็ม วี เพลงนี้
ครับ
อ่
อืม
นะฮะเป็นไงบ้างครับก่อนที่เราจะไปชมใน
า
เอ็ม วี เพลงนี้มีจุดไหนที่พี่อยากให้ดูเป็นพิเศษไหม
ครับ อือหือจริงเหรอก็หลายอย่างเลยนะทั้ง
ครับ
นางเอก
อ่านางเอกแน่นอน
อ่าผม
ฮะ
คัดสรรมาอย่างดีนะครับ
ชอบมาก ครับผม
น้องใหม่
นางเอกแล้วก็อ่าพระเอกด้วยทั้งสองคนก็มาจากซีรีส์เรื่องฮอร์โมน
ครับ อ๋อ
อ่าที่ตอนนี้ฮอตมากนะ
กำลังโด่งดังตอนนี้
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมก็แบบ
แล้ว
สดใสวัยรุ่นแน่นอน
แต่ผมสงสัยว่าทำไมพี่โอ๊คไม่เล่นเองปกติพี่โอ๊คจะเล่นเองนะ
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
ไม่เดี๋ยวเล่นแบบกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเคยเห็นพี่โอ๊คตอนสมัยที่แบบ
เต็มเต็มเหรอ อืม
ปล่อยเพลงเมื่อตอนนั้นเนี่ยพี่พี่โอ๊คจะเล่นเอง
อ่า ใช้คำว่าสมัยนั้นเนี่ยนะ
<laughs>
กรรไกรเนี่ยเอามาใช้ได้เลยใช่ไหมครับอ๋อเหรอ
ขอโทษครับพี่ครับ
อ๋อหมอโอ๊คก็มี
แหม
อ่า
อารมณ์รุนแรงเหมือนกันนะครับผม
พี่โอ๊คไม่ได้ปล่อยเพลงนานแล้วไงหายไปนาน
อ่าครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะกลับมาเรื่องเดิม
ครับผมครับพี่ครับขอโทษครับ
คือจะให้จะให้พี่โอ๊คเนี่ยไปเล่นกับน้องไมค์
ฮะ
เอ
อืม
อ่า
โอ้โห
อ
ก็ยังนะคือจริงๆเพลงนี้ผมมีมุมมองกันว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดถึง
ครับ
อืม
ครับ
มันเรื่องความเหงามันเรื่องแบบอะไรกุ๊กกิ๊กนิดนึงเนี่ย
อืม
ก็เลยอยากจะนำเสนอให้มีหลายๆมุมหลายๆวัยอะไรเงี้ยอย่างแบบในตัวเราเองก็มีเรื่องเหมือนกัน
ครับ
ในวัยแบบน้องๆวัยรุ่นก็มีอีกอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเป็นช่วงที่แบบพลังความรักมันพุ่งพล่าน
อ่า
อ่าฮอร์โมนมันพลุ่งพล่านนะ
คือแบบ อยู่ไกลกันอยู่ห่างกันแค่รั้วประตูบ้านยังรู้สึกเหมือนไกลกรุงเทพเชียงราย
ครับ
โอ้
โอ้โห
อารมณ์ประมาณนี้จาก teaser ไงที่เราดูกันมาตลอดนะ
ครับ
ครับผม
น้องน้องต่อเนี่ยก็จะมาสะกิดพี่โอ๊ค
อ่าน้องผู้ชาย ฮะ
ไม่ไหวแล้วพี่
ผมจะตายอ่ะผมจะตาย
พี่โอ๊ค
เอออารมณ์ประมาณ
ช่วยผมด้วย
คิดถึงมากอยากเจออะไร
อะไรอย่างนี้
มันดูคัน
อย่างเงี้ย
ครับ
นะ
ก็ต้องเกา
เดี๋ยวนะ ผิดวัตถุประสงค์ไปหมด
อ่ะแล้วความคิดถึงนี่มันฆ่าคนได้เลยเหรอพี่
ครับ อืมป่ะ พี่เคยปะล่ะ
เออต้องย้อนต้องย้อน
เออต้องเคยปะล่ะ
ก็ก็มีบ้าง
เอาต้องเคยบ้างแหละแต่
มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยต้องเคยแน่นอน
ครับ
ครับ
อ้าวมีประเด็น
ทำไมครับ โอ้โห
ประเด็นยังไงครับพี่โอ๊คครับ
พี่โอ๊ครู้อะไรครับพี่
ยังไงครับพี่ครับ
เราจะรู้จักกันมากเกินไปใช่ไหมครับ
ยังไงฮะ
ครับ
ผมว่าผมว่าผมไม่ผมไม่ไม่เคยรู้จักพี่เลยนะครับจริงแต่ว่าครับคนนี้ครับ
ฮะ
ทำไมครับ
คนนี้
ครับ
ทำไมครับ
ความคิดถึงนี่เขาสามารถส่งข้าม
ทำไมครับ
ห้องกันได้เลยนะ
นี่
อ๋อไม่มีพรมแดน
เนี่ยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนี่
ใช่ แล้วขุยเนี่ยจะมาเป็นช่วงๆด้วยเหมือนแบบว่าเ
ครับ
ช่วงๆอ่ะ
หมือนแมวที่บ้านเป็นกำลังติดสัดอะอารมณ์ประมาณเนี้ยช่วง
แพนด้าปะ เฮ้ย
มาเป็นฤดูเป็นช่วงปี
ขุย ใช่พอหมดช่วงเดือนนี้ขุยก็จะไม่มีละขุยก็จะ
บางเดือนก็มีบางเดือนก็ไม่มีไม่ใช่
อืม
ครับ
แล้วพี่
คำเมื่อกี้ออกอากาศได้
ครับ
ได้ได้ครับผมติดติดสัดไม่ใช่คำหยาบครับเป็นช่วงช่วงฤดูของที่สัตว์ก็จะผสมพันธุ์กัน
มันออกไปแล้วพี่ ครับผม อ่า ผมว่าให้พี่
ตกลงเราพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี นะครับพี่ครับ
ถูกต้องผมให้พี่โอ๊คแบบ
ครับ
ฮะ
แนะนำดีกว่าเอออย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เรื่องราวใน
แบบ
เอ็มวี
เอ
นะฮะก็
อ
ฮะ
คือน้องน้องต่อ
ครับ
อ่า
กับน้องไมค์เนี่ยก็เป็นแฟนกัน
ครับ
ใช
แล้ว
่
เป็นแฟนกันเลยเหรออืม
แบบอารมณ์แบบเพิ่งรักกันใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ใช่เลยก็เหมือนอารมณ์ว่าแบบง้องอนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เข้าไปประมาณ
อ๋อ
ก็เหมือนกับ ก็โกรธกันไป
ครับ
น้องพระเอกก็เหมือนกับพยายามจะโทรไปตื้อไปอะไร ก็ไม่ยอมรับสายไม่ยอมอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้โหเนี่ยมันเหงานะเราจะตายอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะได้เจออีกทีนึง
อ๋อ อ๋อ
อารมณ์งอนกันง้องแง้งกันอะไรอย่าง
ครับ
ใช่แล้วก็อารมณ์แบบพี่ชายแบบคูลไงแบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆตัวเองเนี่ยก็มีมุมแบบแอบคิดถึงใครสักคนเหมือนกัน
นี้ อ๋อ
อันน่า
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดู
มีความลับต้องไปดูต้องไปดูนะครับ
อัลล่ะอัลล่ะ คือในเรื่องราวก็พี่โอ๊คก็จะรับหน้าที่เป็นพี่ชายที่แสนดีคอยให้คำปรึกษาในขณะที่ตัวเองที่ปรึกษาเองก็มีเรื่องของตัวเองด้วย
ครับ ครับผม
ใช่แล้ว
ครับ
โอ้โห
ครับ
เอ็ม วี น่าจะน่ารักกันเลยทีเดียว
มีหลายแง่มุมนะ
ครับผม
เอาล่ะตอนนี้ครับได้สิริเลิกเวลาที่เราจะ premiere เอ็ม วีนี้แล้ว
สิริเลิกแล้วนะฮะ
นะครับ
วันนี้ดูยิ่งใหญ่นะครับ
ครับ
และพี่โอ๊คอุตส่าห์มานะครับเราต้องทำจัดเต็มให้ยิ่งใหญ่ครับฉากขยายออกไปครับ
ครับ
พาง
เราจะให้พี่โอ๊คครับ
พอ พอพอ
ตัดริบบิ้นนะฮะชมกันครั้งแรก้ในจักรวาลสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้
เย ครับ ครับผม
อ่ะ
ครับ
เรียนเชิญพี่โอ๊คครับ
มาเลยครับเรียนเชิญประธานโอ๊คครับ
โอเคครับ โอ้โห
เดี๋ยวผมกับพี่โต้จะจับไว้ให้
ครับนึกว่างานลำไย
นะฮะ
ครับผม
ทุเรียนนะครับ
ครับผม เพราะว่าก็เป็นก็เป็นอะไรครั้ง
อ่า
ครับ
แรกในชีวิตผมเหมือนกันนะฮะกับการจะเอ๊ะทำไมการจะไปชมมิวสิก
ครับ
ขนาด
วิดีโอ
นี่เป็นพรีเมียร์วิดีโอเอ็มซี
นี้เลยเหรอ เราตั้งใจมาก
ที่ใหญ่ที่สุดเลยของรายการเราเลยนะ
นะขนาดนั้นเลยนะ
ครับผมแล้ว
ครับผม
ครับ
พี่โอ๊คตัดปุ๊บเนี่ยจะมี sound ขึ้นก่อนเข้าไปชม
ครับ
เอ็ม วี ด้วย
ครับ
ครับผม
อ่ะได้
แทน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 แท
ได้เลิกแล้วครับพี่โอ๊คครับ
น
งั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้จากผมโอ๊คสมิธครับครั้งแรกในจักรวาลครับ
ครับผม
ครับตัดริบบิ้นครับ
โอ้โห